สวัสดีค่ะ ฟ้าวิรันพัฒน์นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะฟ้าก็จะพูดในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ในทุกๆวันนี้นะคะ จะไปไหนมาไหนก็ถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นขนาดจิ๋ว แต่อันตรายของมันไม่จิ๋วนะคะ เพราะว่ามันนะคะสามารถผ่านการกรองของขนจมูกของเราได้เข้าสู่ชั้นในสุดของปอดเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเข้าไปแล้วอาจจะไม่ได้เป็นอันตรายแบบเฉียบพลันขึ้นมาทันทีทันใด อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมถึงจะแสดงผลนะคะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นจิ๋วตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นตัวกลางในการนำพาสารต่างๆนะคะ เข้าสู่ปอดเรา ก็คือยอมให้สารต่างๆ เช่น สารก่อมะเร็ง โลหะหนักเคลือบบนผิวของมันค่ะ ซึ่งไอ้เจ้าฝุ่นจิ๋วเนี่ยค่ะ มันไม่ได้เพิ่งมีนะคะ มันมีมานานอยู่ในบ้านเราหลายปีแล้วค่ะ จนกลมกลืนจางหายไปกับวัฏจักรชีวิตของเราในแต่ละวันแล้ว ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดได้จากอะไรบ้าง ก็เกิดจากท่อไอเสียรถยนต์ การจราจรติดขัดที่เราพบเจอกันแต่ละวันนี่แหละค่ะ การเผาไหม้ขยะ โรงงานอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งกิจกรรมในครัวเรือน อย่างการจุดธูป การปริ้นเอกสาร เพราะว่าตอนที่ลูกกลิ้งอะค่ะ มันกดลงบนกระดาษก็จะเกิดก๊าซโอโซนขึ้น เจ้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือจะส่งผลต่อสุขภาพของเราได้ เช่น แสบตา คันตา เกิดการระคายเคืองขึ้นค่ะ คัดจมูก น้ำมูกไหล ไอจาม หรือร้ายแรงที่สุดนะคะ อาจจะทำให้เราเกิดภาวะปอดอักเสบ ถุงลมโป่งพอง หรือโรคมะเร็งปอดได้เลยค่ะ ในทุกๆวันนะคะ ทุกเวลาเราออกไปไหนมาไหน เราก็ต้องหายใจกันปกติอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่สามารถที่จะเลี่ยง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีวิธีการเบื้องต้นนะคะ ที่เราจะลดโอกาสได้รับ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ก็คือการที่เราสวมหน้ากาก เอ็น เก้าห้า ค่ะ หลีกเลี่ยงสถานที่โล่งแจ้งที่มีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินกว่ามาตรฐาน อยู่บ้านก็ปิดประตูบ้านปิดหน้าต่างป้องกันฝุ่นเข้าไปในบ้านค่ะ แล้วก็เราก็พยายามดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ ผักผลไม้กากใยสูงค่ะ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา เพื่อต่อสู้กับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แล้วถ้าหากใครนะคะ ยิ่งช่วงฝุ่นแบบนี้มีอาการภูมิแพ้เกิดขึ้น ไอจาม คัดจมูก รู้สึกไม่สบายตัว หรือใครต้องการที่จะป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวยูมิ ยูมินะคะ ก็จะช่วยป้องกันการอักเสบ ลดอาการภูมิแพ้ ดูแลเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ลดความเสี่ยงโรคระบบทางเดินหายใจแล้วก็ปอดนะคะ ควรที่จะป้องกันตัวเอง เพิ่มตัวช่วยเสริมเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ